โอ้ยชอบมากถ้าพูดถึงของกินนี่คือโอ้ยไม่อยากเล่นซ้ำเลยฮะตรงนี้ป่ะฮะ
เออ โอ้โห ไม่ใช่ค่ะ บรรยากาศในกอง <laughs> โอ้
ไม่ไม่มีรายการไหนทำอย่างนี้กับผมเลยนะฮะ
จะได้ จริงเหรอคะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แผ่นเดียวด้วย สามค่ะสาม
แอบเขินเหมือนกันนะปกติไม่เคยพก
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ DO ดี Society ค่ะ ตอนนี้เดินทางมาถึง ห้า อี พี กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพามานอกสถานที่กัน เราจะพามาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวตามแอร์มาเลยค่ะว่าแขกรับเชิญสุดพิเศษวันนี้จะเป็นใครค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับ
นี่ก็คือแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานั่นเองนะคะคือน้องซีพฤกษ์ค่ะ
ครับผม ซีพฤกษ์ครับ
ค่ะ
ครับผมนี่ก็คือ เอ็ม ซี สุดพิเศษในคืนนี้ไม่คืนนี้เย็นนี้นะครับผมพี่แอร์ครับผมอ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการผมต้องสวัสดีพี่
ฝากน้องซีพฤกษ์แนะนำตัวกับแฟนคลับที่ชมอยู่ทางบ้านได้เลยค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับผมซีพฤกษ์นะครับผมก็ชื่อจริงชื่อพฤกษ์พนิชครับอายุเออไม่ต้องทราบครับ <laughs> อายุยังน้อยอยู่น้อยอยู่
<laughs> ใช่ค่ะอ๋อน้องซีเป็นคนจังหวัดไหนคะ
เป็นคนจังหวัดเชียงรายครับเป็นคนเหนือใช่แต่พูดเหนือไม่ค่อยได้นะพี่
อ๋อเป็นคนเหนือ <laughs> เป็นคนเหนือแสดงว่าชอบกินอาหารเหนือด้วยไหมคะ
โอ้ยชอบมากถ้าพูดถึงของกินนี่คือ
เออ
น้ำพริกฮะ
อ่า
หมูยอไส้อั่วตำขนุน
อ๋อ โอ้โห
จอประกาศโอ้โหเคยกินขันโตกพี่ที่มันแบบ
โอ้ ค่ะ
มาเป็นขันโตกแล้วก็มีอาหารน้ำพริกอะไรนะโอ้โห
โอ้โหรบกวนทางทีมงานขันโตกด่วนเลยค่ะ
ครับผม อ่า
อยากกินเลยค่ะ
สั่งอาหารครับ เริ่มหิวแล้วพูดถึงของกินแล้วหิวเลยพี่
ใช่ใช่โอ้โห งั้นแล้วผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะ
ผลงานที่ผ่านมาเราเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดูมันดิมาก่อนเป็นประมาณอ่าสามปีครับผมแล้วก็มีถ่ายแบบ อ่า เอ็ม วี ทั่วไปแล้วก็เป็นผลงานล่าสุดก็น่าจะเป็นเรื่องการแสดงครับเป็นเรื่องแรกก็เป็นเรื่องโปรเจกต์ของ
อ๋อ
วาย อาร์ ยู ใช่ที่รับบทเป็นพี่ไฟครับผม
อ๋อ Why You the Series อันนี้พี่ก็ดูนะคะ
ใช่
เอ้ยปังอยู่ซีรีส์นี้ใช่ใช่
จริงครับพี่โอ้ขอบคุณมากฮะ
ยินดีค่ะยินดี
ได้ฮะ
ไหนๆก็พูดถึง Why You the Series แล้วค่ะ การรับบทบาทเป็น fighter นี่เป็นไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้าง
พี่ไฟ สนุกฮะก่อนอื่นคือไม่ว่าเราจะได้รับบทอะไรหรือ main ไม่ main เรารู้สึกว่าถ้า character นั้นเราชอบอะ
อืม
สนุกแล้วแบบ character พี่ไฟเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นโปรเจกต์แรกใหญ่ของเราที่แบบไม่เคยแบบเล่นมาก่อนอย่างเงี้ยเออก็เลยตื่นเต้นแต่มีความที่ง่ายมากขึ้นตรงที่พี่ไฟกับผม
อืม ค่ะ อืม
นิสัยแอบคล้ายกัน
อ๋อ
ใช่เคยไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ก็มีความที่แบบ
คล้ายกันนี่คือแบบตรงไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าแบบ
คล้ายกันฮะอ๋อหน้าตาครับ
โอ้ยหล่อไงคะหล่อ
ไม่หล่อครับ <laughs> พี่ไฟเป็นคนหล่อแต่ผมอาจจะหล่อน้อยกว่าพี่ไฟนิดนึง
โอ้โห
อ่ะสุดท้ายก็
ถ่อมตัวสุดๆเลยค่ะ
ชมตัวเองอยู่ดีนะครับผม
<laughs>
พี่ไฟรวยผมไม่รวยฮะ พี่ไฟปากไม่ตรงกับใจผม
อ๋อ
ก็ปากไม่ตรงกับใจฮะเพราะว่าปากผมอยู่ตรงนี้ใจผมอยู่ตรงนี้
โอ้โห
ไม่ตรงไม่ตรง
<laughs> ถามหน่อยว่าแล้วบรรยากาศในกองอะเบื้องหลังอะค่ะเป็นยังไงบ้าง
เบื้องหลังผมฮะโอ้ยไม่อยากเล่นซ้ำเลยฮะตรงนี้ป่ะฮะ
โอ้โหไม่ใช่ค่ะบรรยากาศในกอง
<laughs>
<laughs> โอ้
บรรยากาศในกองสนุกสนุกเวลา ไปในกองหรืออะไรมันได้เจอแบบคนเยอะไม่ว่าผู้กำกับเพื่อนหรือว่า สไตลิสต์หรือช่างเซ็ตผมอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันหมดเลยสนุกมากแล้วพูดถึงแบบคิดถึงอ่ะ
อืม โอ
เราก็จ้บมาเป็นปีหนึ่ง หกเดือนที่ได้เจอกันอะไรประมาณเนี้ยอ่าแล้วก็เจอช่วงสถานการณ์ใช่ไหมโควิดก็คิดถึงแบบกองเหมือนกันสี่ห้าเดือนนะฮะก็ถ้ามีเรื่องไหนหรือว่า
อืม อืม อ๋อ
Lab Society นะครับผมสนใจแบบหานักแสดงนะครับผมสามารถ จ้างผมได้นะครับผม
อ่าผู้ใหญ่ใจดีค่ะฝากน้องด้วยนะคะ
ครับผมพี่ใหญ่ใจะดี ครับผมด้วย นะฮะ สนใจเป็นสปอนเซอร์ไหมฮะ
ได้ค่ะ ยังไงเนี่ยตอนนี้เราก็รู้จักบทบาทนะคะแล้วก็ผลงานคร่าวๆของน้องซีพฤกษ์แล้วค่ะอยากจะ insight เข้าไปอีกค่ะว่าไลฟ์สไตล์ของซีพฤกษ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่อเห็นว่าแบบมีเข้าฟิตเนสเล่นยิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหุ่นก็ปังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ <laughs> ปังนี่คือหมายถึงปังคืออ้วนขึ้นใช่ไหมฮะ
โอ้ ไม่ใช่
<laughs> จริงๆเราเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วก็เล่นฟิตเนสมาเอาจริงเราเล่นเราเล่นมานานมากเล่นตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งถ้าถ้ารวมๆน่าจะแปดเก้าปีแต่เราเล่นแบ้บ
โอ้โห โอ
พักๆหยุดๆพักๆหยุดๆตามตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะเมื่อก่อนเราผอมมากเราเล่นมันก็ทำให้มีเนื้อมีนวลมาก
อ่าดูแบบ
เรียกว่าหุ่น firm ดีกว่า
อ่า firm แข็งแรงอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่หุ่น firm เฉยๆแต่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงครับ
อ้าว
โดยเฉพาะหัวใจนะครับผม
ต้องหาคนมาดูแล
อ่อนแอเหลือเกินฮะต้องหาคนดูแลครับผมื
อ ม <laughs> โอ้ย สุดยอดค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์เนี่ยของซีพฤกษ์เนี่ยเป็นยังไงอาจจะขออนุญาตล้วงกระเป๋าน้องซีได้ไหมคะ
ได้ครับพี่รู้ครับ
เอออันนี้จะเจออะไรคะลอตเตอรี่หรือว่าอะไร
<laughs> อ่ะหมายถึงว่ากระเป๋าที่เราพกมา
<laughs> ใช่
อ๋อได้ได้ไม่มีรายการไหนทำอย่างนี้กับผมเลยนะฮะ
เพราะว่า จะได้รู้ จริงเหรอคะ
ใช่ผมชอบฮะได้
เราเปิดซิงเลยค่ะครั้งแรก
ได้งั้นผมเดินไปเอากระเป๋าก่อน
ได้ค่ะ
อ่า
อ่ามาแล้วค่ะมาแล้ว
มาแล้วครับ <laughs> รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน
<laughs>
ปกติไม่มีใครมาเปิดกระเป๋าผมจริง
โอ้ย
อันนี้พี่จะเป็นคนเปิดใช่ไหมหรือว่าเราเปิดเองครับผมเปิดเอง
ก็ น้องซี present เลยก็ได้นะ
ครับผมกระเป๋าใบนี้นะครับผมก็มี ที่สะพายข้างนะครับผมข้างหน้าโลโก้จะเป็นสีแดงนะครับกระเป๋ามีรูปสี่เหลี่ยม
โอ้โห นะคะเป็น แบบนี้เหรอคะอันนี้คือขายออนไลน์แล้วน้อง
นะฮะ อ๋อ
ซีไม่ใช่
present present <laughs> อ๋อ ของในกระเป๋าใช่ไหมฮะก็กระเป๋าตังค์ครับผม
โอเคค่ะ
อย่างที่บอกไปอุ๊ย
อุ๊ย
นี่หว่ารู้หมด
ไหลปึกเลยค่ะ โอ้โห
<laughs> น่าจะเอาเงินออกก่อน
โอ้โห
<laughs> ครับผมมีกระเป๋าตังค์ใช่ไหมฮะ
นะกอตัง
วางตรงนี้
โอเค
กระเป๋าตังค์แล้วก็ นาฬิกาครับผม
นาฬิกา
ตอนแรกตอนแรกเมื่อกี้ใส่มา
โอ้
ใช่เอ้ยอันนี้ที่สำคัญเลยพี่ผมให้พี่หยิบเลย
อันไหนคะ
อันนี้
เดี๋ยวนะ โอ้โหลอตเตอรี่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่แผ่นเดียวด้วยสามค่ะสาม
แอบเขินเหมือนกันนะปกติไม่เคยพกลอตเตอรี่นะฮะแต่วันนี้วันที่อัดเทปคือวันที่หนึ่งครับผม
อ่าวันที่ออกพอดีนะคะ
ผมก็จำเลขใช่
เดี๋ยวไปตรวจนะน้องซี
ได้ได้นี่มีสามเลขนะฮะ
พี่ใจะดีกับน้องซีเยอะๆนะคะเผื่อว่าสามใบเนี้ยเนี่ยโอ้โห
นะถ้าถ้าผมถูกนะครับผม ผมจะไปอุดหนุนของที่ Lab Society ทั้งแผงเลยครับผม
Lab Society โอ้
แต่ไม่เคยถูกนะพี่เอาจริง
อ๋อจริงเหรอเผื่อรอบนี้ถูกนะน้องซี
ใช่ ใช่อันนั้นผมเก็บก่อน แล้วก็มีโรออนครับ
ค่ะ โลออนอ่า
เฮ้ยแล้วมีอีกอย่างพี่ผมลืมเอาใส่กระเป๋า
อ๋ออะไรคะ
นี่นี่ฮะตรงนี้เป็นที่เขาบอกเขาใช้ดีมากเป็นลิปบาล์ม
เออ อ๋อลิปบาล์มลิปบาล์มชาเขียวเอ
กลิ่นชาเขียวปกติผมชอบกินชาเขียวเหมือนกันแล้วก็เป็นอ่าเจลแอลกอฮอล์ฮะล้างมือ
อ เจลหอล้างมือเอ้ยตัวนี้มันมีอะโลเวล่าด้วยเนาะ
ใช่ ใช
ก็คือ่ล้างแล้วแบบไม่แห้ง
ใช่ครับ
ช่วงนี้แบบต้องใช้บ่อยอะถ้าเกิดแบบล้างแล้ว ทีๆอย่างเงี้ย
อืม
โอ้มันก็คงจะแบบสากมือใช่ไหมถ้าเกิดใส่อะโลเวล่ามามันก็จะเหมือนเป็นมอยเจอไรเซอร์ใช่ปะ
ใช่ แต่กลิ่นหอมเมื่อกี้ผมดมแหละ
หอมเนาะหอมแบบหอมสดชื่น
ใช่หอม
และตัวลิปบาล์มก็ต้องมีเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบปากแห้งระหว่างวัน
แต่เรา ใช่เพราะว่าจริงๆเราควรมีลิปติดตัวตลอดพี่ไม่ว่าจะตอนเวลาไหนโดยเฉพาะก่อนนอนอย่างเงี้ยเราทาลิปอะไรเงี้ยมันช่วยบำรุงด้วยไม่ใช่แค่ทาเพื่อความสวยงาม
อืม อืมจริงจริงใช่จริง
ใช่ไหม เป็นพวกแบบออร์แกนิกเนาะดีผมก็ชอบแบบออร์แกนิกแบบผักผลไม้อะไรพวกเนี้ยที่แบบปลอดสารเคมีเป็นอะไรที่แบบ
ใช่โอ้ นี่ไง
สุขภาพ
ใช่
ใช่อันนี้
ไลฟ์สไตล์เรา
ผมต้องได้จาก Lab Society
<laughs> ต้องได้แล้วแหละ
ครับ เจ้าของได้ยินไหมครับ
ดีมากโอ้น้องซีนี่เราก็แบบพอสมควรแล้วนะเริ่มอยากดื่มกาแฟหรือยัง
อยากเอาปกติผมกินกาแฟทุกวันอยู่แล้วฮะ
เอ้ยดีดีพี่อะเริ่มอยากดื่มแล้วอยากดื่มกาแฟเออ
ผมทำเป็น
โอ้โหจริงเหรอ
จริง
อย่างนี้ต้องโชว์ฝีมือนะ
แต่กินไม่ได้นะพี่
โอ้เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
พี่ชอบกินขมหรือหวานฮะ
อ่ากลางๆ bitter sweet
เป็นพวกแบบ กาแฟดำหรือว่ากาแฟใส่นมโกโก้
กาแฟใส่โกโก้
ใส่โกโก้ใช่ไหมอ๋อก็เป็นพวกมอคค่าผมก็ชอบกินมอคค่า
ใช่ ใช่ใช่ อ่าอุ๊ยโอเค
ได้หวานน้อยหรือหวานมากพี่
เอาหวานน้อยดีกว่า
ได้จัดไป
โอเคงั้นเดี๋ยวเราสองคนเนาะขอตัวไป
เดี๋ยวผมไปทำให้ ได้นะผมทำให้พี่ทีมกล้องด้วยฮะนี่ทุกคนเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่
ใช่แล้วก็เก็บตังค์คนละแก้วละห้าสิบบาทนะฮะ
โอ้โห
นี่ <laughs> หารายได้เข้าตัวนะฮะ
ใช่ใช่ไม่ปล่อยผ่านนะคะเออได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราสองคนเนาะขอตัวไปชิมฝีมือของน้องซีก่อนนะคะและติดตามกัน
ใช่ฮะ ครับผม ได้
อี พี หน้าค่ะเดี๋ยวมาเจอกันว่าวันว่างๆของน้องซีพฤกษ์เนี่ยเขาทำอะไรโอเคค่ะ
ไปกินกันเลยฮะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่แอร์ได้ชิมจากผมแน่นอนฮะอ๋อหรือว่าพี่จะพาผมไปแบบถางหญ้าค่าค่าใครครับ
โอ้ย ไม่ได้ขมเกินไป หมอกอืมจะได้เหรอ
อ๋อตาค้างตาแข็งเลย
หวานน้อยด้วย
ไง
ตาแข็งใช่ได้